แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กไหนก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Buddy Marketing นะครับ วันนี้เราจะทำยาคูผสมแลคตาซอยนะครับ เราจะทำการเจาะรูด้านข้างนี้นะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆหยอดยาคูไปอย่างนี้ครับ นี่ครับเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เนื่องจากมันช้าเกินไปไม่ทันใจเราก็จะ ทำอย่างนี้ครับ เป็นเหมือนกลวย จะบีบยาคูเข้าไปเยอะๆผ่านหลอด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะได้ในปริมาณที่โอเคแล้วเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยาคูของเราหมดแล้วได้ไปฟิวชั่นรวมกับแลคตาซอยห้าบาทห่อนี้แล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะทำการ packaging โดยการนี่ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี กาวสองหน้ากรรไกรนะครับเราก็จะพยายามแพ็คให้มัน เหมือนเดิม หวังว่ามันคงไม่หกนะครับ โอเค test แล้วมันน่าจะโอเค ผมจะทำการเอานี้ก่อนดีกว่า อันนี้เพื่อความเพื่อไม่ให้ แลคตาซอยยาคูมันไหลย้อนออกมานะครับ เราก็จะอุดรูก่อน
เฮ้ยถ้าทัศยางไม่อยู่มีอีกอย่าง
อะไร
ผ้าอนามัย
ซึมซับนะครับโอ้ยไม่อยู่ครับ ทะลักครับพลาดครับงานนี้เฟลอีกแล้ว เฟลว่ะทำไงดีวะ
เททิ้งไปบ้างเล็กน้อย เททิ้งออกไปเล็กน้อยเบาก็เบา
ติดติด
เฮ้ยใจเย็น
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการสลับเปลี่ยนองค์ชายนะครับ เราจะทำการรีดแลคตาซอยออกมาให้หมดนะครับ ครับ พอเราเอาน้ำจากแลคตาซอยออกมาแล้วเราก็ทำการสับเปลี่ยนเข้าไปนะครับ
เอามา
เรียบร้อยแล้วครับ หมดจนหยดสุดท้าย โอเคครับ แล้วก็เอาหลอดออกมา แฟบ ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการ repackaging นะครับ โอเค การ repackaging ก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่พับ แล้วก็จะทำความสะอาด ทิชชู่เช็ดบริเวณรอบๆกล่องนะครับ อย่าให้มีน้ำ เพราะถ้ามีน้ำเดี๋ยวกาวจะไม่ติดนะครับ เราสามารถทำได้โดยนี่ครับอุปกรณ์สำคัญกาวสองหน้า โอเคครับ เดี๋ยวตอนแพ็คเสร็จเรามาดูกันอีกทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แลคตาซอย ห้าร้อย มิลลิมิลลิลิตรนี่ครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กินเข้าไป ผมก็ต้องบอกว่าผมทำไปด้วยความรักนะครับ อย่าโกรธกันเลยนะ เรียบร้อยครับ แช่ เข้าตู้เย็นเหมือนเดิม ตำแหน่งเดิม โอเคครับ รอดูกันครับ
แม่งได้แม่งเหมือนมีกลิ่นชาเขียวเลยเฮีย
ชาเขียวเหี้ย ไอ้เราซอยชาเขียวมีด้วยเหรอ
เราเหี้ยไปใส่อะเนี่ย
ใส่ใส่เหี้ยมึงบ้าเหรอชาเขียว ไม่ชอบ
กูว่าแล้วแม่งมาตบไม่ทัน กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมีน้ำไปมาผม
ผสมเหี้ยอะไร
ทำไมมันไม่ลดเลยวะ
มึงบ้าเหรอ
โอ้ยมันมีกลิ่นอันนั้น
กินเหี้ยอะไรมึงบ้าปะเนี่ย ไม่มี
โอ้ยกินใบบัวบก
มึงจะไปผสมยังไงวะมึงก็เปิดซีล
ใบบัวบกกันชัดเลยเนี่ย
มึงก็เปิดซีลของมึงเองบ้าปะเนี่ย ฮะ มึงลองชิมดีๆรสชาติเป็นยังไง
ใบบัวบก
ไอ้โว้โหเหี้ยอะไร กูว่าเสียแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
เฮ้ยอันบกมันยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
มึงไปผสมอะไรเนี่ย
รสชาติเป็นไงวะ
มันมีเหมือนกลิ่นใบบัวบกอยู่ด้วย
กูว่ามันคงเสียแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เสีย
ไม่งั้นจะมีกลิ่นเหี้ยไปบัวบกได้ไง
มันมีกลิ่น มีกลิ่นใบบัวบกจริงๆ
บัวบกเหี้ยอะไร
มึงเอาเหี้ยอะไรฉีดเข้าไปวะ ว่าอะไรเหี้ย
Lactasoy ห้าบาท
ไอ้ตรงนี้ลงมาใกล้ๆหน่อยไอ้เหี้ย
และยี่สิบห้ามิลลิลิตร
โอ้ย ตีซะดีเลยไอ้เหี้ย
ปริมาณคับกล่อง เต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบ
เตะได้
ดื่ม Lactasoy Lactasoy ห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่อง เต็มที่ดื่มได้ดื่มดี เด็กไหนก็ชอบ ใครๆก็ชอบ ดื่มแลคตาซอยห้าบาท